ครับกับสวัสดี FC ครับสวัสดี FC ทุกคนวันนี้อยู่กับอาจารย์น็อตตี้ครับวันนี้วันที่31กรกฎาคม2503 2567ครับดูครับน้องหมามาเต็มเลยวันนี้นะครับก็เดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์สดด้วยวันนี้ก็เลยเข้ามาจุดธูปปู่นะครับจุดวันสุดท้ายเลยตามฤกษ์นะครับเข้าพรรษาแล้วปู่กลับมาสำนักแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันหนุ่มหมานป่วนครับพี่น้องนะครับโอ้มีคนเอาน้ำแดงมาใบด้วยวันนี้เต็มเลยนะครับเนาะก็จะขอโชคขอลาภ เบิ้งพี่น้องเบิ้งโอ้ยอย่ากวนพ่อยศ ขอโชคขอลาภขอองค์ปู่องค์ดำองค์ย่านี่จันทร์องค์ปู่เวทนะครับเพราะว่าปู่กลับสำนักแล้วจำได้ไหมว่าปีก่อนในช่วงเวลาเนี้ยนะครับ เลขอาจารย์น็อตตี้แนวทางลอตเตอรี่ไทยเนี่ยรัฐบาลไทยนี่ถูกกฎหมายเนี่ยจะชอบเข้านะครับเดี๋ยววันนี้เราเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กันนะเดี๋ยวอาจารย์สิ จุดธูปพาไหว้ปู่แล้วก็เอาให้ดูนะครับเอาให้ชมวันนี้โอ้หมากับอะไรครับพี่น้องขั้นเขียวเลยเนี่ยวันนี้มีคนเอา ใบสีมาด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไลฟ์สดอีกมีเวลาแค่ตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วนะมีเวลา30 นาทีนะครับในการกลับไปเตรียมตัวไลฟ์ ฝากทุกคนด้วยนะครับเนาะนี่ก็องค์ปู่องค์ย่านะครับเงียบเหงาครับที่สำนักเพราะว่ามืดแล้วนะครับองค์ปู่เวทอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะจุดธูปกันนะครับเนาะเดี๋ยวเขาสิจุดธูปกัน มันกลับกล้องไม่ได้นะ ถือไว้อย่างนี้ก็ได้ <laughs> เอา ถือจะกลับเหรอ ได้อยู่มั้ง ยืมถือแป๊บหนึ่ง ต่อแล้วบ่ ไม่ติด จุดนี้เลยก็ได้ เยอะว่ะจุดไม่ติด เดี๋ยวนะครับจุดบติดครับพี่น้อง ขั้น ต้องมีเทียนก่อนอ่ะนี้จุดทีละอันดีกว่าเนาะ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับวันนี้ ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะครับเสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ นี่จุดไหว้ปู่องค์ดำกันก่อนนะครับ คือเข้าพรรษาเนี่ยช่วงก่อนเนี่ย เราก็แม่นช่วงนี้แหละนะครับแม่นช่วงนี้แล้วปู่ก็ชอบให้โชคเราช่วงนี้นะครับ เพราะปู่กลับมาสำนักแล้วนะครับแล้วอาจารย์น็อตตี้พร้อมที่จะกลับมานะครับแนวทางลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเนาะ ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมต่อนี่เลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องจุดบ่อย เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ มือกล้องใช้กล้องหน้านะครับเนาะ อันนี้แต่งตัวแบบบ้านๆครับอยู่บ้านสไตล์เจเจนะครับ รู้ไหมทำไมถึงชอบใส่เจเจครับ เพราะว่า ไม่ได้ใส่กางเกงยีน <laughs> แล้วจะพูดทำไม ใจมาเหรอ อ๋อเปิดแล้วโอเคเรียบร้อยครับนี่เราดับ นี่วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถูก ไปมาไหว้ปู่องค์ดำก่อน <laughs> โคตรทรมานเลยมือกล่องเอานี่แหละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะลาตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทรวิสเมยะขะกันดบานาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสุนกาโรยังทันตาธรรมสนกาโรยังทันตาธรรมสนกาโรยังทันตาปูเอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นตีนายนาถพงศ์สุภพิษ ได้เข้ามาขอโชคขอลาภว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้น มือนี้ก็จะได้นำธูปมาจุดที่ปู่องค์ดำเดี๋ยวผมแบวธูปก่อนแล้ว ไปนำธูปมาเด้อปูเด้อธูปนี่เป็นของ1 สิงหา 2567ฮะ ให้ปูให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อลูกที่จุดกับปู อยู่ตรงบักแตงโมนี่แหละเด้อให้อุดมสมบูรณ์อ้วนทุ่มคือบักโม่นี่แหละเด้อ ขอให้ปูเปิดเมตตาเด้อเขาวันตาแล้วเชื่อปะ ปูกลับมาแล้ว เด้อ มีส่งมีลาภน้ำกันเราซื้อเสียงกลับมาคนกลับมาซื้อเสียงเรื่องเด้อ มีแต่สิ่งดีๆผ่านพยานอันตรายทั้งหลายนะครับเด้ออ่ะ มาเนาะ กลับกล้องหลังไหมล่ะเดี๋ยวกลับให้ ดีวะ เอา โอเค อ่ะเดี๋ยวมาไหว้ปูเวทต่อครับ ถือถูกมานะว่าเป็นหันถูกง่าย ไม่สิดับ ปูเวทเว้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมาระนังสุขังละหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขาพันดาพัทธบุริโตเวสสะพุทธะพุทธังละหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะลูกอาจารย์น็อตตี้ ขอมาหาปูเวศปูองค์ดำองค์ยาวนี้จันท่าเอ้าเมื่อกี้ก็ได้บน กะ มาขอพร ให้ปู่ให้โชคลาภในงวดวันที่1สิงหาคม 2567หูว่าเข้าพรรษา องค์ปู่ได้กลับมาประจำสำนักแล้วคือปีก่อนแล้วถ้าลูกสำเร็จ ทั้งปู่องค์ดำปู่เวทองค์ญานี้จะฟังพร้อมกันลูกจะเว้าให้ฟังพร้อมกันเลย ถ้าลูกสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดพร้อมล้างลำมาลำถวายปู่พร้อมลูกจะแห่ลำโพงมาตาหน้าบ้านลากมาแก้บนปู่ อยู่นี่เด้อเพราะว่าให้ชื่อเสียงกลับมาโด่งดังกว่าเก่าปัดเป่าอันตรายสุขภาพร่างกายดีการงานดีมีได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกให้ดังมีชื่อเสียงกว่าเก่าปังปังปังให้กลับมาทูบไม่นี่ลูกจุดลูกจะไปซื้อลอตเตอรี่ขอให้ปู่เปิดเมตตาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกในร้านเลยเด้อ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะอันนี้จุดอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ของอาจารย์เองใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านถ้าจะตามก็ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะ ก็ฝากปูสาธุเด้อดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดเดี๋ยวล่ำถวายหลักลำโพงคือเก่าปู ส่วนแห่การแห่นี่เดี๋ยวให้เฮามีชื่อเสียงกลับมาก่อนเฮาจังสิเอิ้นคนมาแห่ได้ตอนนี้เอาแตะลูกก่อนเด้อปูเด้อเมตตาลูกแม่เข้าพรรษาแล้วเมตตาแสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งแน่ว่าปูยังอยู่กับลูกความดีที่ลูกรักษาไว้ปูกลับมาแล้วแค่ออกพรรษาปูไปพักตอนนี้ปูกลับมาแล้วเข้าพรรษาสาธุเด้อปูเด้อ ปูอยู่กับปูดำปู เอา เดี๋ยว หญ้าครับทีนี้เดี๋ยวเราไป จากหญ้าต่อ กี่นาทีแล้ว
สอง
สาธุองค์ญาวันนี้จันลูกก็ได้เว่าไปเมื่อแล้วล่ะบางทีลูกมาขอโชคขอลาภงวดวันที่1สิงหาคม 2567เข้าพรรษาแล้วปู่ย่ากลับมาแล้วถ้าลูกสำเร็จลูกจะ เอาผลไม้เก้าอย่างที่ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่ถวายญาไม่นี่จันองค์ปู่องค์ดำองค์ปู่เวทแล้วก็พร้อมนางลำเด้อแล้วก็ลูกลากลำโพงเองพร้อมให้ชื่อเสียงเขากลับมาเรื่องลือ โด่งดังก็เก้าไปไกลก็เก้าอย่าให้ความทุกข์อย่าให้ใกล้ความไข่อย่าให้มีให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งบ่ดีปัดออกไป ผลพยานอันตรายทั้งสิ้นเด้อปูเด้อเหตุการณ์งานหยัง เหตุธุรกิจหยังก็ให้สำเร็จสำเร็จพระกับปังๆเด้อปูเด้อสาธุตอนนี้มีพระเขามานำเด้อเอา ให้ปูญาเมตตาสาธุเด้อทูบอยู่กับปูองค์ดำเด้อยาเด้อ กลับมาได้แล้วปูญาคือคืนได้แล้วลูกพร้อมแล้วช่วงที่ลูกพักเต็มอิ่มแล้ว สาธุสาธุ เดี๋ยวเราจะมาจุดธูปกันครับ ก่อนหน้านี้คลิปนั้นได้กี่นาที
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวได้พี่น้อง เด้อปูเด้อผลไม้เก้าย่างที่ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่ชุด พร้อมลูกหลากลำโพงแล้วก็นางลำเด้อปูเด้อขอให้ออก3ตัวตรงๆเลยเด้อในเมื่อ1สิงหาคม 2567ในลอตเตอรี่นะครับว่าจะถือในลอตเตอรี่ลูกก็เอาดอก สาธุให้ปูเปิดโชคเปิดลาภให้เขากลับมาลูกพร้อมแล้วที่จะกลับมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไหนบ่ดีเอามันหนีเอามันไปไกลๆเด้อผู้ใดคิดร้ายก็ให้สะท้อนกลับให้เหมือนเด้อปูเด้อเอาสาธุ ผู้ใดบ่หวังดี คิดสิ่งชั่วๆก็ให้มันสะท้อนกลับไปหามันแล้วครอบครัวเด้อปูเด้อห้ามบ่รับลูกก็บ่รับเด้อ ผู้เวทก็ซอยกันปัดเป้าผู้กลับมาแล้วอ้าวลูกจิจุดธูปนี่เป็นลูกไปซื้อลอตเตอรี่หรอกว่า ผู้ใดเบิ่งอยู่กับโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าบอกคนไหนการจุดนี้เป็นเพียงการเดาการทายว่าเป็นการเสี่ยงโชคเท่านั้นอันนี้อาจารย์จุดเพื่อที่จะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมายหรือลอตเตอรี่นะครับเนาะ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับฟังแล้วก็มีสตินะครับเด็กกว่าก18ควรได้รับคำแนะนำนะครับเนาะ ถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิกนั่นแหละครับเบาได้ขอให้เบาเบาว่าได้เลิกเบาได้ก็ขอให้ถึง60 ล้านนะพี่น้อง ลูกก็บ่ได้มากดอกแต่มันน่ะหนีหลาย <laughs> มันเศร้าบ่ได้ หนีมันหลายครับพี่น้อง หนีหลายกันเลย ทุกคนต้องมีหนี้ครับ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ เราไปซื้อลอตเตอรี่นี่เราก็ไม่ได้ติดการพนันดอก เราหวังว่าสักวันเราจะหมดหนี้เราจะหายจนสักวันฉันจะโชคดี เอาอาจารย์น็อตตี้จุดให้แล้ว นะมะสะอุอิมาจิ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  ถ้าตัวครับบัดที่นี่พี่น้อง ถ้าแล้วในระหว่างนี้ก็สิเว้าสู่ฟังอ่ะนี่ ช่วงที่ถ้าเอาดูไว้ผันวินบาทที่นี่ โอ้วินวินวินอ่ะทายไปเดี๋ยวแป๊บนึงกินน้ำเดี๋ยวข้ามก่อน โอ้ย ว่า มากล้องมา เดี๋ยวกินทางทีละ มันยางแห้งเด้อเดี๋ยว ว่าติดเหมือนที่ว่าใหม่ คือ ขอนั่งอย่างนี้นะครับเพราะมันเปียก คือในระหว่างคือถ้านั่งเป็นยังไง คือในระหว่างเนี้ยที่จุดขอพรในครั้งเนี้ยจะไม่เหมือนครั้งเดิม จะไม่เหมือนครั้งเดิมก็คือว่ารู้สึกว่าปู่อยู่ตรงเนี้ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะรู้สึกว่าท่านฟังอยู่ ตอนที่ออกพรรษารู้สึกว่าพูดอยู่คนเดียว แต่วันนี้รู้สึกว่าขอพรไปแล้วรู้สึกจะสำเร็จ รู้สึกจะสำเร็จเพราะปู่เวทปู่องค์ดำหลายสิ่งคือสัมผัสอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คือเจตนาคือ เหมือนปู่อยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย เพราะว่าเราจะเก่งช่วงเข้าพรรษาจำได้ไหมถ้าเข้าพรรษาปีนั้นก็พวกน้อยพวกอะไรเนาะสมัยนั้นเนาะ ปีก่อนก็รัฐบาลไทย8 งวดติดนะปีนี้ เนี่ยครบปีไปนะทุกคนนี่แหละเขาบอกว่าวันเวลาเนี่ยมันไม่ได้ยืนยาวนะ ในช่วงนี้รักใครโกรธใครเนี่ยก็อภัยให้กันอโหสิกรรมไปนะครับเนาะใครไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปแช่งเขาเดี๋ยวมันจะสะท้อนกลับไปเอง นะครับวันนี้ก็รู้สึกขอพรจะสำเร็จก็มาบอกปู่ว่าผมพร้อมแล้ว ในฝันเนี่ยผมฝันว่าผมขี่รถ ไปกับพระอาจารย์ชุมพรที่วัดป่าอรุณธรรม ไปกลางสี่แยกไฟแดงมีลูกศิษย์มารอเป็นแสนเลยแล้วพระอาจารย์ให้ผมประกาศว่าลอตเตอรี่มีตัวอะไรบ้างเพราะพระอาจารย์พูดไม่ได้ท่านเป็นพระ มี94 96 98แล้วก็964กับ9968ที่ประกาศนะครับในฝันนะ แล้วก็ดังกับพระ ทีเนี้ยทุกวันเนี้ยผมไปตามวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลา หลวงปู่หนูอิน อาจารย์ต้อมหลวงพ่อสุริยันหรือว่าหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับแล้วก็พระอาจารย์อีกหลายพระอาจารย์ผมได้เข้าไปช่วยเผยแผ่บารมีหลวงปู่ช่วยสร้างพระสร้างวิหารนะครับอย่างเช่นหลวงปู่มหาตุ่มเนี่ยก็ไปช่วยท่านสร้างพระใหญ่กลางน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดจองออนไลน์นะครับมาจองได้ที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวผู้ติดตาม 900,000 นะครับเปิดจองประมาณ1 ทุ่มราคาจองนะครับเนาะ แล้วก็จะมีทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ เวิร์นหลวงปู่เวิร์นก็ใช่นะครับคุณเนสโกนะครับก็จะเปิดจองเหมือนกันนะครับไปช่วยสร้างเจดีย์ นะครับก็วันนี้ก็เข้ามาจุดโอ้โหเลขขึ้นแล้วครับสวยเลยอย่าเพิ่งแพนกล้องไปนะเลขขึ้นแล้ว สวยเลยพี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่ง แต่ในฝันเนี่ย94 96 98หรือคิดมากไม่รู้นะลอตเตอรี่ ไปหาซื้อแล้วได้แต่94กับ96 98ขั้นใดๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าในเป๋าตังค์มีอยู่นะครับเดี๋ยวซื้อในเป๋าตังค์ด้วย ก็ใครจะมาไหว้ปู่นะยืนยันคำเดิมเปิดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวหลังวันที่1ไปประมาณวันที่3ประมาณวันที่4เนาะวันที่4ที่5เป็นต้นไปผมจะลงรับลูกศิษย์เหมือนเดิมนะครับ1 2 3นี่ติดงานอยู่เดี๋ยวเคลียร์งานก่อนแล้วก็วันที่4ที่5เอาที่5แล้วกันวันที่5เป็นต้นไปจะลงรับลูกศิษย์ FC ทั่วประเทศเหมือนเดิมเวลาบ่าย3บ่าย2คือเก่าครับบ่าย2บ่าย3หมดแล้วเด้อย่ำเสาร์ไม่ได้ลงนะครับขออยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็มาเจอได้ตำหนักเปิดทุกวันไม่เคยปิดครับผมช่วงนี้มาไหว้ถ่ายรูปสบายไม่ต้องแย่กันนะครับอยากเจออาจารย์มาถึงซุ้มดอกไม้แล้วก็บอก ตรงซุ้มดอกไม้ว่าอยากเจออาจารย์ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าเห็นแอดเพื่อนไม่หาอย่ารับถ้าทักไปคุยด้วยอย่าคุยบอกว่าเป็นแอดมินอาจารย์ไม่มีครับผมไม่มีแอดมินนะครับ แล้วก็ ผมไม่ขายหวยถ้าคุณไปซื้อหวยแล้วบอกว่าได้อย่างผมแนะนำปลอมครับผมนั่นคือตัวปลอมวันก่อนนะมีดราม่ามาด่าผมถึงสำนักนะครับถ้าฟังคลิปนี้อยู่ผมยังย้ำอีกครั้งผมลูกผู้ชายต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้ปวดขาครับเปียกก่อนเอานี่นั่งก่อน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะถ้าพี่ฟังอยู่นะพี่คนนั้นนะ ผมพูดวันนั้นที่ผมโมโหผมก็ต้องโมโหครับเพราะว่าพี่นะ ไม่ได้มาปรึกษาพี่จะบอกว่าผม เป็นคนให้พี่ไปเล่นกับมัน นั่นคือตัวปลอมครับผมบ่เคยปากบานหวยครับเวียพนันกับบ่เคยปากครับพี่น้อง ผมก็เลยศูนย์ครับผมก็เลยบอกเจ้าไปแจ้งความก็อย่าลืมไปแจ้งเลยครับเด้อถ้าไม่ใช่เนี่ยฟ้องกลับแน่นอนนะมันไม่ใช่อยู่แล้วครับ เพราะตัวจริงไม่ได้ทำครับ เข้าใจ คันทำตำรวจเขาจับไปแล้วครับ เข้าใจนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันระวังมีแม่มีอะไรคอลเซ็นเตอร์มันเยอะครับต้องระวัง ล่าสุดเนี่ยมีคนเสียไป300,000ก็มี แล้วก็มาบางคนไปซื้อน้ำมันหมูกับอาจารย์น็อตมาทำที่สำนักมันขายหอดน้ำมันหมูบักเพจปลอมเนี่ยมันเป็นหนาผมอยู่ต้นเบื้องเลขบัญชีครับซุ้มนี่มันใส่บัญชีมาเขาเอิญเขาก็ บัญชีของอาจารย์มีแค่บจก.น็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ ก็ต้องระวังครับมันพูดยากให้ระวังตัวเองเอา นะครับผู้ใดอยากซื้อเสืออยากซื้อยังเดี๋ยวจะขึ้นไลน์แอดให้ @536GGKT นะครับ โอ้ จุดสุดท้ายน่าจะนี่ไหม เดี๋ยวนะสัญญาณมันหล่มครับพี่น้องอย่าเพิ่งแล้วผม ต้องไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องก่อนอย่างแห้งเด้อบาทนี่ เดี๋ยวล้มมานี่ย่างงอกนะครับ เบาท็อป เบาท็อป มาบังถูบดู เนี่ยพี่น้องผมถ่ายรูปก่อนพี่น้องอุ้ย สวยว่ะ เดี๋ยวผมถ่ายก่อนมันตีลม ถ้าลมแล้วนี่เหมือนหมาเลยเด้ครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันไปที่นี่ มาผมเปิดแฟนให้ ซูมสองเข้าไปดิ เอาเห็นตัวใดพี่น้องเห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อมือกล้องผมโฟกัสบ่บุ527เนาะลอตเตอรี่527 52 57 27เอาสาธุ สาธุสาธุนะมะสอุอิมาจิรางวัลที่หนึ่งจงเกิดแก่ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์ใครคอมเมนต์กดหัวใจแล้วพิมพ์สาธุลงไปนะครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวด1สิงหาคมพ.ศ. 2567 นี้บารมีปู่ใหญ่ปู่น้อยอาจารย์แหม่นตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตปู่องค์ดำปู่เวสสุวรรณองค์ย่ามณีจันทาปู่นันตาพระนางอุสา องค์ปู่ผู้ชงนคราช ท้าววิรูปักโขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ณสถานที่แห่งนี้ปู่สัตตนาคราชพญามุจลิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีขอให้ทุกท่าน จงสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอบคุณที่ยังรักและศรัทธาผู้ชายคนนี้ นะครับ ทุกอย่างโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ที่อาจารย์จุดวันนี้อาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ของผมเองใครชอบอยากไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ไม่ผิดกฎหมายทำอะไรก็ทำได้แต่ขอให้อยู่ในกฎหมายนะครับเนาะ ก็ไม่ให้งมงายใส่สติวิจารณญาณหลังบ่ฮู้นะครับ ว่าจะออกตัวใดอันนี้อาจารย์มาขอถ้าสำเร็จ สีมาลำแห่ลากลำโพงครับอ้อมสำนักคือเก่ากับทีมงานครับ มันก็จะเหมือนปีก่อน ปีก่อนช่วงแรกก็แห่กันเอง4-5 คน หลังๆก็คนเยอะพร้อมแล้วที่จะกลับมา แล้วจะรู้ อาจารย์น็อตตี้ชื่อนี้จำให้ดี ถ้าผมยังมีลมหายใจ ทุกคนจะต้องหายจน ใครแชร์วันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ